ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับสูตรดีๆ ฟรีๆ เช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีในวันปีใหม่นะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันนะคะ มาดูสูตรการคำนวณค่ะ สูตรวิ่งบนล่างงวดที่แล้วนะคะ สูตรนี้แอดมินคำนวณให้ค่ะ เลขเด่นคำนวณได้เลข 7 และเลข 3 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 068 และ 2 ตัวล่างออก 36 นะคะ เลขเด่นก็เข้ามาที่เลข 3 นะคะ เป็นเลขวิ่ง 3 ค่ะ เป็นวิ่งล่างนะคะ จะคำนวณสูตรนี้กันต่อนะคะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ค่ะ สูตรการคำนวณจะใช้หน่วยล่างบวกกัน 2 ครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 1 บวก 6 นะคะ แอดมินคำนวณให้ดูคร่าวๆ 7 งวดนะคะ ใช้ 0 บวก 0 ค่ะในงวดนี้ 0 บวก 0 ได้ 0 นำ 0 มาบวกเลขคงที่บวก 1 บวก 6 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 6 ได้ 7 ค่ะ ได้เลขเด่น 1 และ 7 นะคะ เป็นเลขวิ่ง ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 1 7 1 2 ตัวล่างออก 8 3 งวดนี้เข้าทั้ง 1 ทั้ง 7 นะคะ 3 ตัวบนค่ะ 1 7 1 ต่อไปใช้ 3 บวก 3 3 บวก 3 ได้ 6 นำ 6 มาบวก 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 6 ได้ 13 ใส่ 3 ค่ะ ได้เลขเด่น 7 และ 3 นำ 7 และ 3 นะคะ มาเป็นตัววิ่งค่ะ ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 3 7 2 2 ตัวล่างออก 3 8 นะคะ ข้างบนเข้าทั้ง 7 และ 3 ข้างล่างเข้า 3 นะคะ จับตัวไหนก็ได้โชคนะคะ ต่อไปค่ะใช้8บวก8 8บวก8ได้16นำ6มาบวก6บวก1ได้7 7บวก6ได้13ใส่3ค่ะเด่น7และ3นำ7และ3มาเป็นเลขวิ่งผลการออกรางวัล3ตัวบนออก0 3 7 2ตัวล่างออก9 5ค่ะ งวดนี้เข้า3กับ7นะคะ10และหน่วยบนนะคะเลขวิ่งเข้าที่3และ7ต่อไปใช้5บวก5 5บวก5ได้10ค่ะนำ0มาบวก0บวก1ได้1 1บวก6ได้7ค่ะ เลขเด่น1และ7นำ1และ7มาเป็นเลขวิ่งผลการออกรางวัล3ตัวบนออก7 6 1 2ตัวล่างออก5 7นะคะข้างบนเข้า1และ7เลยค่ะข้างล่างก็เข้าที่วิ่ง7ต่อไปค่ะ ใช้7บวก7 7บวก7ได้14นำ4มาบวก4บวก1ได้5 5บวก6ได้11ใส่1ค่ะเลขเด่นคือ5และ1ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก2 5 8 2ตัวล่างออก8 2งวดนี้นะคะ เข้าเลข5นะคะ ที่หลัก10บน ต่อไปใช้2บวก2 2บวก2ได้4ค่ะนำ4มาบวก4บวก1ได้5 5บวก6ได้11ใส่1ได้เลขเด่น5และ1นำ5และ1มาเป็นตัววิ่งนะคะผลการออกรางวัล3ตัวบนออก2 3 5งวดนี้เข้าเลข5ค่ะ ที่หลักหน่วยบน ต่อไปนะคะใช้3บวก3 3บวก3ได้6นำ6มาบวก6บวก1ได้7 7บวก6ได้13ใส่3ค่ะเด่น7และ3นำ7และ3มาเป็นเลขวิ่งผลการออกรางวัล3ตัวบนออก0 6 8 2ตัวล่างออก3 6ค่ะ งวดนี้เข้า3ล่างนะ ทีนี้มาถึงงวดวันที่17มกราคม2565นะคะใช้6บวก6 6บวก6ได้12ค่ะนำ2มาบวก2บวก1ได้3 3บวก6ได้9เด่น3และ9นะคะนำ3และ9มาเป็นเลขวิ่ง บน ล่างค่ะ นี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคลิปสูตรวิ่งบนล่าง ถ้าโดนใจเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคย สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ เฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ